ความสัมพันธ์ที่แบบว่า เจอกันซึ่งหน้าแต่ว่า ไม่กล้าที่จะพูดความในใจออกไป เหมือนแบบ
อืม
เหมือนเปรียบเทียบความสัมพันธ์เหมือนแบบอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่กล้าที่จะสบตาแบบตรงๆ
โอ้โหเนาะ
ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกแบบตรงๆออกไป
อื้อหือเป็นอย่างนั้นไป
ให้อีกคนหนึ่งได้ยิน ใช่ลองฟังดูครับ
อ่า ได้ได้
ถ้าใครมีความสัมพันธ์แบบนี้จะเข้าใจครับ ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่แค่นั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
เพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความ
ว่าต้องพูด จริง
จริง
เป็นความสัมพันธ์ที่ผมว่ามันอินมากเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไหลเลย
มันไม่ชัดเจน
อ่า
ความ